สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของบ้านไร่ไอดินจังหวัดนครราชสีมานะครับ คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่กระท่อมทรัพย์แก่นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำอาหารส่วนเมนูคืออะไรให้เพื่อนๆรับชมได้เลยครับ
นี่ครับก็จะเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ของวันนี้นะครับ เป็นการ
จะว่า
หาปลามาก่อยนะครับ กำลังสางแห
มันจะหยาเพราะว่าโยนหญ้าให้ปลา
ครับ เดี๋ยวเราให้พ่อใหญ่เพิ่นสางแหก่อนนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศงามๆมา
วาน วานที่แรก ตายเอ้ย
โชว์
ปลาปุ๊บปับปุ๊บปับ
เพื่อนๆนะครับ อ๋อต้องว่านหัวอาหารก่อนมั้ง
แม่ เที่ยวเดียวละนอกนั้นวานอีกเบิดกระสอบกับบ่มา
อ๋อ
เออปลาปลานี่
มันหูครับเนาะ
หูแห้งหูให้กวด
มันคุ้นเหรอเนี่ยครับผม
มันลึก ย่านเลย
ครับ อันนี้รอบแรกนะครับกำลังขูดเกล็ดปลาอยู่นะครับ
เอาม่วงลัดเป็นอะไร
นี่สิเฮ็ดก้อยนะครับนี่
วานลัดบน ไปวานลัดทั้ง พูดน้ำขึ้นเลยเนาะ มันบ่อนบ่น่ะ คือยังว่ามันปลาแลนคือๆบ่แม่น
คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา หาอยากหากินกันนะครับ
มาชมเจ้ามังกร
อยู่สวนตะแคนนี่เรานะครับผม อะไรครับพ่อใหญ่
มาชมเจ้ามังกรบ้าน
อ๋ออันนี้มันแก้วมังกรนะครับพ่อใหญ่เพิ่นนำเสนอแก้วมังกร อยู่ริมสระนะครับงามๆนะครับ
มาละกงละกอ
อืม
พอเพียงละ
นี่นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม ก็ยังอยู่สวนมะพร้าวนะครับ แต่ว่า มาอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอีก รูปแบบหนึ่งแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นสิหว่านแหนะครับ หาปลามาก่อยสู่กันกินนะครับ
มีวานบ่มีเงียเด้อ
ปกตินะครับ ต้องหว่านหัวอาหารก่อน แต่ว่าอันนี้บ่ได้เอาหัวอาหารมานำนะครับ ก็ด้นสดเลยครับ โอ้ย
ไปได้
งามครับ แห่ห้าวแห่ห้าว เดี๋ยวมาถามมึงนะครับผม
รุ่นรุ่น
รอลุ้นกันครับ ปกติต้องมีหัวอาหารนะครับ แต่ว่าอันนี้ บ่ได้หว่านหัวอาหารหล่อนะครับ ก็
เพราะว่าปลาวานขายซุมื้อมัน
หว่านหลุ่นหว่านหลุ่น
ถือที่เดียว
อ๋อนี่ขายหว่านขายซุมื้ออื่นบ่ครับ
แม่น
อืม
เอียนคือบ่อน จ้ะ เรียกว่าผู้ว่าสิสูบมืองาน กว้างขึ้นเลยนะ ตักบาตรโอ้
แหเอ็นนะครับ
บ่มีจักตัวเห็นบ่
อื
แหกว้างปานนี้มันน่าจะเนาะ
ม ครับ รอบแรกผ่านไปได้ปลาแล้ว อันนี้รอบสองปลาเริ่มหูแล้วเตือนตัว เดี๋ยวรอไปสางแหก่อนนะครับ ดูบริเวณรอบๆไปก่อน สระนี่ประมาณสองงานนะครับ มีปลาร่วมๆนะครับ ปลากินพืชซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีปลาคอลอยมานะเองหน่อย จะมีปลานิ่นตะเพียน
ปลาน้อยนะ จัก
ปลาไนนะครับ ปลาปลาสวายมีบ่ครับเนี่ย
บ่มีมีปลาบึก
อ๋อปลาสวายบ่มีนะครับบ่อนี่มีปลาบึกแทนนะครับ
ปลาบึก ปลา กระโห้ปลาหยิบยก
ครับ ปลาบึกปลากระโหปลายีสกนะครับ
ปลานิ่นปลาตะเพียน
โอ้ปลาบอน
ปลาทับทิม
เป็นปลากินพืชนะครับ
แม่น
ปลากินพืช พ่อใหญ่ไล่มางั้นนี่ก็จำบ่ได้นะครับ หลายสายพันธุ์แห้งนะครับ ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวสิลอง
ตามพ่อใหญ่ไปอีกนะครับ
รุ่นตาน้อยลงบ่
ไป
ฮะเฮ้ย
ไปอีกสระหนึ่งดูมัน
เก็บดอกแต่บ่สูบ
อันนี้สระอีก
ตัวน้อยนี่นะ
หน่วยหนึ่งนะครับ
นับตัวได้อยู่นะ
เป็นสระน้อยนะครับข้างๆกัน เดี๋ยว มารอลุ้นกันอีกนะครับ ว่าจะหมานบ่มื้อนี้สิได้ก้อยบ่ปลา บรรยากาศดีนะครับ ฝนตกใหม่ๆพายุฤดูร้อนเข้า บ่มีแดด
เบิ่งเด้อ
อ้าว โอ้ยเกือบเต็มสระ <laughs>
พักเดียว
หว่านแหกวม
เมื่อวาน
หว่านแหได้กลมแห้งครับ สุดจอมเลยนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นถึงๆนะครับ สาเลิกบนพ่อใหญ่
เกือบหัวได้เลย
โอ้
รวมหัวน่ะ
ท่วมหัวนะครับสาหน่วยนี้ <laughs> สาหน่วยหน่อยแต่ท่วมหัวนะครับ อ่ารอลุ้นครับผม
ปลาบ่ได้ปล่อย
อันนี้ปลาธรรมชาติครับ อ่านี่เป็นปลาธรรมชาติที่ เวลาน้ำ ฝนมาปลาบืนมานะครับ
หน้า
เพราะว่ามันอยู่ติดกับทุ่งนานะครับ มีปลาธรรมชาติเข้ามา
บ่มีเลย
เดี๋ยวรอลุ้นนะครับ
ทางการบังคับ
สิติดจากโตบ่เนาะโอ้
มันเร็วเนาะ
ย
บ่ถือบ่ถือ มันเข้าท่าข้าง
ฮะ สารไว้นี่ก็บ่มีปลา พ่อใหญ่เพิ่นลอยไปวานทางบุญครับ เราลอยวานก่อนแล้ว นะครับ เดี๋ยว เอามึงกันนะครับว่าสิมานี่บ่รอบที่สามนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้นนะครับผม ผมมักแต่สีแหนี่นะแหเอ็นสีส้มสุดยอดเลยนะครับ งามแฮง เอาลุ้นไกลๆเอานะครับ พ่อใหญ่เลาว่าเลาหว่านขายซุมื้อเนาะจนแบบปลามันรู้แล้วว่าสิถูกแหนะครับ มันก็พากันลี้ครับ อือ อ่าลุ้นๆครับลุ้น อ่า อ่า
เอามองซะ
ลุ้นรอบที่สี่นะครับกำลังไล่ปลาออกจากฝั่งนะครับ ย่างไล่ไล่ออกนะครับ
เก่งแล้ว เอามองก็ไล่ไม้นี่ได้อยู่นี่ ปานเขาไม้นี่
เอาก็ลุ้นๆกันนะครับ ฟืบ บึ้ย สุดยอดคือเก่า แหจักศอกนี่ สิบสอง ยาวอยู่เดะ
ประมาณสิบสอง
สิบสองศอกนะครับแห
อุ้ยเม็ดไหม อุ้ย
<laughs> มันหนี
บ้านฮอดบ่นั่น
บ่หลี
นี่แหละมีคือจังซี่ล่ะบักทีมบ้านมัน
ถือได้แล้ว
สี่ตัวเลยเต็ม เต็มเอาเลย
อ่ะลุ้นมึงกันครับ งานนี้ต้องอาศัยพ่อใหญ่นะครับตอนนี้
เดี๋ยววันๆแล้วก็เอาร่องม่องร่องไม้
ครับ อ่ะลุ้นกันไกลๆนะครับเดี๋ยวผมซูมไป ซูมไปใกล้ๆหน่อย ปึ๊บ พ่อใหญ่ค่อยๆลูดแหแล้ว อาจจะมีลุ้นนะครับ เทื่อนี้ อ่า ฟืบ
ไอ้ตัวหนึ่งเว้ย
เอาปาด
เขาพ่อวัวน่ะนะก็เห็นทหาร โหดว่ะ
ขนาดนี้ไกลๆนะครับนี่ยังตัวบางยังใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปมึงไกลๆดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเอาปลานะครับ ทาง มือเนหน่อยเนาะฝนตกใหม่ๆ นี่ ไปทางไหนเนาะบัดนี้คือหกแต่ละบัดนี้ ไปลุยไป ไปลุยปลาไปเอาปลา เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลาตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้ อันนี้ปลายังครับพ่อใหญ่
ปลากระโห้
ปลากระโห้นะครับ มาได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจับใส่ฮะ
นี่ปล่อยวังเดือนสาม
อ๋อ ครับ โอ้โตใหญ่ไว้เนาะ อ่านะครับปลากระโห้ครับเพิ่งปล่อยวังกุมภาปีหกห้านะครับนี่ เดือนนี้เดือนพฤษภานะครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับ ไป ไหนแนวกินแล้วฮะ เดี๋ยวเป็นว่าผมสิพา เฮ็ดอิหยังกินนะครับในมื้อนี้นะครับ แต่ว่า แบบว่าเป็นการก้อยปลานะครับ วิถีอีสานเฮานะครับ
เรียบร้อย
ปลาสู่ม่อง ตัวใหญ่เติบเลยนี่
จะปลากระโห้ไหม ไม่ต้องลงลงไปยังอยู่นี่
เล่นน้ำ
ทำท้า โอ้ยมันปลาตะเพียนนี่จะปลาอันนี้ หลายสิ สามหมุน จะปลาปล่อย
ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการทุบเนื้อปลานะครับ เพื่อให้มันนะครับบ่แข็งนะครับเวลา คลุกเคล้า ส่วนผสมเครื่องปรุงเข้าไปให้มันแบบ เข้าเนื้อนะครับ แทรกซึมทุกเนื้อทุกชิ้นนะครับ
กลางมันก็จะบ่นี่
อืมแล้วก้างก็จะบ่แข็ง
จะแตก
ครับให้ก้างมันแตกแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากทุบแล้วนะครับก็จะเป็นการสับนะครับ ในขั้นตอนนี้ต้องชำนาญพอสมควรนะครับเพราะว่า เราต้องสับให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็สับด้วยความชำนาญเพราะว่า เดี๋ยวโดนมือนะครับก็จะเลือดไหลได้นะครับอันตรายนะครับ สับประมาณ ปลาตะเพียนประมาณห้าตัวนะครับแล้วก็ปลากระโห้ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับวันนี้
คุณภาพปลาเขาซบนี่กลางมันจะมุนตัวมันจะแตก
อันนี้แล้วเลยมั้งครับเนี่ย
แล้วแล้ว
อ่าหลังจากสับแล้วนะครับ
ตัวนี้งานดีวันนี้
เนื้อจะซอยอยู่
หลังจากสับแล้วนะครับก็จะไปใส่หม้อนะครับ
บากไปอีกรวดเนื้อว่าต้องซอย
บรรยากาศบ้านๆนะครับวันนี้ ใส่หม้อ ใส่หม้อขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือนะครับ
ที่ได้ใส่น้ำปลาบน อืมกับหมดแดงอยู่กะ
ใส่เกลือนะครับ หลังจากสับปลาใส่เกลือเรียบร้อยนะครับ
ถุงอ่อนเปิด
ขั้นตอนต่อไปนะครับ
หลายทีเดียวพออีก
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาขางต้นไม้ไปให้มันอันนี้
มดแดง
ทาง
นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการใส่มดแดงนะครับ
เอา ถอดก่อน
มดแดงเขาเอามาจากห้างนะครับ
เลี้ยงจึงคืนกับคุณ
เหตุผลที่ใส่มดแดงนี่เพราะว่าอย่างครับ
มันจะเฮียร้องเค็ดดีๆเถอะเว้ย
เออให้มัน
เป็นอย่างคือใส่มดแดงครับนี่
ใส่ให้มันให้มันสม
ข้นกับอัน
ให้มันสมมา
ว่าให้มันให้มันกัดเนื้อปลา
ว่างั้น
น้ำ
เนาะ
อืม
น้ำมดแดง
ให้มันสุก
มันจะกัด
อ่า
อืมมันจะกัด
เนื้อปลาให้ปลาสุก
อ่ามันเห็นให้ปลาดูน่ากินขึ้นนะครับ
อืม
โบสุกดอก
ว่ามันเป็นดิบ
ที่เบิ่งหมดหมด
ใส่มดแดงเข้าไปนะครับ
พ่อบ่ ตายแห้งไหมพี่เกียน
เอาไว้ต้นมะกรูดนั่นไป
ฮะ
ต้นมะกรูดกระติดเออ
เออต้นมะกรูดโอ้
ต้นมะกรูดโมน่ะ
โอ้
ไอ้
ยพอแล้ว
มีหอดแม่เป่ง
มันหลายสิเนี่ยนี่
อุ้ยลวกเบียร์เป็นล่าง
นะครับ
ขั้นผงแล้วบ่นี่
หลังจากคั่นน้ำ คั่นน้ำมันแดงเรียบร้อยนะครับ
เท่หรอบ่เนี่ย
ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ สีสันน่ารับประทานนะครับ
มึงเขาถือมาไว้มึงหัน
นะครับ มามาปรุงก้อยปลานะครับ ใส่พริกผงนะครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับ มักบ่เผ็ดก็ใส่พอดีพอดี ข้าวคั่วนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับผม อันนี้ก็อย่าใส่หลายนะครับเดี๋ยวมันแหง
พอดี
เป็นผงชูรสนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ ตัวนี้
ได้หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> พ่อครัวบอก ใส่หลายแซ่บหลายอีหลี บ่ใส่บ่แซ่บเลย
โอ้กับ
ครับ ต่อไปเป็นน้ำปลานะครับ
เปิดยังนะ
บัว
อ่ะเดี๋ยวรอน้ำปลาเปิดแป๊บนึงนะครับ น้ำปลาใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้บ่มีแต่บ่ได้ตาบ่ได้บ่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่าอันนี้แซ่บอีหลี ใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับ
ครับโดนพ่อทุกคนใด
อย่าเฝ้าใส่หลายนะครับ เพราะว่ามันสิเค็มนะครับ
สีเข้ม
แล้วมันสิแก้ยากนะครับ อ่า โอ้นึกว่าสิมาตักน้ำซุป มาเอา <laughs> ทัพพีคนนะครับ อ่า พิถีพิถันนะครับ ขั้นตอนนี้ ค่อยๆคนนะครับ เดี๋ยวมันเหี่ย
เอ้ย
ปรุงรสเรียบร้อยนะครับ
สู้รถใช่หรือบ่สู้รถ
ใส่แล้ว
ใส่ข้าวคั่วอีก
ปรุงรสเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ผัก ผักก็จะมี
โอ้บ่ได้เอาผักมาใส่ส้ม
ใบบักกูด ต้นหอม หอมเปรย์นะครับ
รอยบ่ใหญ่แล้วกลางจนสดผมบ่ได้
มีซ้ำหนึ่งไง
มีสำนี้นะครับ สามอย่าง อืม
ข้าวคั่วพ่อบ่
นะครับ ใส่ผักแล้วก็คนนะครับ
เอาลง
เผ็ดบ่มัน
เผ็ดแล้ว
อ่า เนี่ย
อืมภาพโคตรสวยนะ
กันนะ
อืม เป็นตากินอีหลีครับพี่น้องครับ
ยึดแล้วเนี่ย ของเราไปพอดี
อันนี้มันก็ยังจะเป็นแบบก้อยปลาที่เป็นในรูปแบบของการที่ว่าได้ปรุงสุกนะครับ
โอ้ยยังโก
ก็ อยู่ที่คนมักกินนะครับ มักกินดิบก็กินนะครับแต่ว่าเอาไปคั่วก็จะดีกว่านี้นะครับ
หาช่องมันแล้วต้องเช็คเส้นหน่อย
เพราะว่า
บ่เอาบ่บ่อันนี้ลีกบ่นี่
ถ้าไปคั่ว มันก็สิเป็นการปรุงสุกนะครับ
มกมกมก
อ่านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ
ต้องมีเหล่าขาวไหม
นี่
นัวโอ้ย
น้ำลำไยใส่น้ำลำไย
เอ๊ะ
นี่นะครับ โอ
อยากเข้าคลิปแล้วเขาอีกบ่ไปไปไปว่าเข้าคลิปหรอก
้ย แซ่บหลาย
นี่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 
คำหนึ่งนะครับ บักพริก บักพริกหลอ บักพริกกะเหรี่ยงมันตัวนี้ แม่นบ่
พริกหยังแล้วว่ามันพริกขี้หนูดอกพริกกัน
ใส่ไปครับ
เอิ้นพริกหยังดอก
พริก พริกเม็ดหนึ่งนะครับ
พริกขาวพริกขาวธรรมดา พุ่นพริกอันนี้
อืม น้ำลำไยครับ
สโมกปิดสโมกปิด